สนับสนุนโดย GSB Life เงินฝากคุ้มครองชีวิตจากธนาคารออมสิน โทร 1115
อีกหนึ่งครั้งครับ อีกหนึ่งโอกาสในชีวิตที่ได้เดินทางในกรุงเทพมหานครครับ ในโซนนี้ผมเคย ได้มาแล้วก็สัมผัสกับบริเวณแถวๆนี้มาก่อน อย่างเช่นเสาชิงช้า หรือว่าศาลเจ้าพ่อเสือครับ ซึ่งเป็นบริเวณที่ใกล้มากๆ กับสถานที่ที่เราได้เดินทางมาในวันนี้ครับ นั่นคือสามแพร่ง ของกรุงเทพมหานครนั่นเองครับ แต่ว่าตรงนี้เนี่ยก็อยู่ในโซนที่เรียกว่าแพร่งเหมือนกัน
ใช่ครับใช่ครับ
ชื่อแพร่งนี้
คือแพร่งภูธรครับ แพร่งภูธรเนี่ยมาจากพระนามของพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหมื่นภูทะเลศธำรงศักดิ์
แพร่งภูธร ครับ
เป็นโอรสของรัชกาลที่สี่
โอ้โห
สมัยก่อนเป็นวังนะตรงเนี้ย
ตรงนี้คือเมื่อก่อนเป็นวัง
ก่อนที่สมัยรัชกาลที่5จะมาสร้างเป็นตึกเนี่ยครับ
ครับ
เป็นวังก็กรมหมื่นภูทะเลศก็เป็นโอรสของรัชกาลที่สี่ แล้วก็แพร่งนาราถัดไปทางทิศเหนือเนี่ยก็จะเป็นแพร่งนารา
แพร่งนารา
แพร่งนาราก็มาจากพระนามของพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระนราธิปประพันธ์พงศ์
ครับ
ถัดไปอีกทางเหนือขึ้นไปอีกก็จะเป็นแพร่งสัมปศาสตร์
ครับ ครับ
มาจากพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหลวงสัมปศาสตร์สุภกิจเป็นโอรสของรัชกาลที่สี่ก็เหมือนบ้านนะครับเรียงกันอยู่
ครับ เรียงกันไป
ครับแล้ว
แต่ว่าคำว่าแพร่งคือทางออกอย่างที่บอกไปใช่ไหมครับคือทางออกนั่นเองซึ่ง
ใช่ครับ นะ
ในโซนนี้เนี่ยก็จะถูกแบ่งเป็นส่วนเป็นส่วนเป็นโซนไปอย่างโซนนี้ก็จะเป็นเรื่องของของกิน
ใช่ครับ ครับ
ซะส่วนใหญ่
เพราะว่าที่เนี่ยมีร้านอาหารอร่อยอยู่หลายร้านเกือบ 30
ครับ ฮะ
ร้านเกือบ30ร้าน
ที่นี่ครับเขาก็แบ่งสัดส่วนได้ชัดเจนมากๆอย่างแพร่งภูธร ส่วนใหญ่ของแพร่งนี้ทั้งหมดเนี่ยก็จะเป็นอาหารหมดเลยครับเป็น ตรอกที่เต็มไปด้วยอาหารการกินที่ไม่ค่อยได้เห็นแปลกประหลาดมากๆอย่างเช่น ลูกชิ้นปลา สมองหมู ทำเอง ซึ่งร้านนี้เนี่ยผมยังไม่แน่ใจว่าชื่อร้านอะไรแต่ว่าตัวพี่ตุ้ยเองเป็นเจ้าของร้านด้วย
ใช่ครับ
ใช่ไหมครับแต่ที่ผมเห็นเนี่ยแล้วสะดุดตามากๆคือคำที่เขียนเอาไว้ว่าลูกชิ้น
ครับ
แล้วก็มันสมองหมูไทยทำ
ครับครับ
มันคืออะไรร้านนี้มีชื่อไหมชื่ออะไรฮะ
คือ ก็ชื่อนี้แหละครับลูกชิ้นครับก็จริงๆอ่ะไม่มีชื่อแต่เราใช้เนี่ยคุณชายถนัดศรี
ชื่อนี้เลย ฮะ
ท่านตั้งให้มีลูกชิ้นปลาลูกชิ้นหมูเต้าหู้ยัดไส้ลูกชิ้นกรอบหนังปลา
ครับ อืม
ส่วนสมองก็คือสมองก็แยกกันเอาไว้
สมองนี่คือ
สมองหมูครับ
สมองหมูจริงๆ
ใช่ครับ
สดไหมหรือว่ามัน
คือสดแล้วเรามาตุ๋นนะครับ
เอามาตุ๋นเอา
ครับ
ผมเอง ยังไม่เคยรับประทาน สมองสัตว์ประเภทใดมาก่อนบนโลกใบนี้
ครับเนี่ยครับอันนี้มันเป็นอาหารจริงๆดั้งเดิมเนี่ยเป็นอาหารของคนจีนแคะครับ แต่ว่าเราเนี่ยก็อยู่ในย่านของคนจีนแคะ
ย่านนี้
ก็ครับน้าก็มีแม่บุญธรรมเป็นคนจีนแคะ
ครับ อืม
ก็เลยสอนวิชาทำเกาเหลาสมองหมูให้
เกาเหลาเนี่ยครับเป็นเรียกว่าเกาเหลาต้องเรียกเต็มๆว่าเกาเหลา
เกาเหลาสมองหมูครับ
เกาเหลาสมองหมู
เนี่ยครับมันจะสมอง
ฮะสมองนี่สมองหมูใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
วันหนึ่งใช้เยอะไหมอะสมองหมู
เยอะครับ อันนี้มันมีเวลาเรามาสดๆเนี่ยมันก็ต้องคัด
ฮะ
ให้เหลือ
ต้องคัด
นี่ของ นี่ไงของนี่เขาทำ
ทิ้งไปใช่ไหมทีนี้ผมอยากรู้มากเลยส่วนผสมต้องมีอะไรบ้างครับคุณป้า
ครับครับ
อันนี้ขาหมู ครับ อะไรครับ เพดานหมู
ในปากมันนะครับเพดานมันนะครับ
เพดานหมูเลย อ่าฮะ ขอชิมน้ำก่อนเลยแบบเพียวๆอย่าเพิ่งเราอย่าเพิ่งปรุงนะ โอ้โห ต้มจริง
ครับ
ไม่ได้แบบเป็นร้านทั่วไปที่มานั่งใส่เครื่องปรุงกันโคมโคมโคม no no no
นะครับแล้ว แต่ ครับบางคนก็ชอบอย่างนี้ก็เป็นน้ำส้มเปล่าบางคนเขาไม่ทานพริกดองเขาก็เอาพริกป่นใส่กัน
ฮะ น้ำซุปสุดสุดมากครับ
ครับ
อื้อหือ แค่นะสดน้ำซุปอย่างเดียว
ครับ
<coughs> ผมสามารถโอเคแล้วนะ เกาเหลาสมองหมูฮะร้านเกาเหลาสมองหมูเนี่ยนะครับ เขาก็จะเป็นอาหารเนี่ยนะครับสำหรับคนจีนในยุคนั้นเนี่ยนะฮะก็ที่เราได้กินไปครับก็จะมีเป็นเกาเหลาสมองหมูก็มีสมองหมูนะครับมีตับหมู มีลูกชิ้นที่ทำมาจาก ส่วนผสมหลาย ๆ อย่าง มีเพดานปากของหมูทุกอย่างครับถูกคัดสรรแล้วก็ทำ ผ่านกรรมวิธีต่าง ๆ เนี่ยนะครับเป็นอย่างดีคุณลองเปิดใจแล้วลองชิมดูรสชาติอร่อยครับคุณผู้ชมครับ ไม่น่าเชื่อไอ้สิ่งที่เราคิดว่ามันเป็นแบบเนี้ยบางทีบางอย่างมันอาจจะไม่เป็นอย่างที่คุณคิดก็ได้
สนับสนุนโดย GSB Life เงินฝากคุ้มครองชีวิตจากธนาคารออมสิน โทร 1115